สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักของครูสาวทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พบกับครูสาวเช่นเคยค่ะในรายวิชาภาษาไทย เรียนภาษาไทยง่ายๆสไตล์ครูสาวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเด็กๆครูสาวจะพาเด็กๆค่ะ ไปเรียนเกี่ยวกับการสร้างคำนะคะเด็กๆคะรู้จักไหมคะว่าการสร้างคำในภาษาไทยเนี่ยมันมีการสร้างคำหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเอ่อคำผสมคำซ้อนนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงอันแรกกันค่ะ นั่นก็คือคำซ้อนค่ะคำซ้อนนะคะเด็กๆคะมันปีมันมีความหมายว่านะคะ เป็นคำที่เกิดจากการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปค่ะ มาเรียงต่อกัน โดยแต่ละคำนี้จะมีความสัมพันธ์กันในด้านของความหมายนะคะ อาจจะเป็นความหมายเหมือนกัน คล้ายกัน หรือทำนองเดียวกัน หรืออาจจะตรงกันข้ามกันก็ได้ค่ะ โดยที่นะคะเด็กๆจุดประสงค์ของการสร้างคำซ้อนนะคะ เพื่อที่จะต้องให้ต้องการให้มีความหมายค่ะ ที่มันชัดเจนนะคะ ได้แก่การแยกคำที่มีเสียงพ้องกัน เช่น ค่า ฟัน นะคะ มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ค่าราคาค่างวด ค่าทาส เพื่อเสริมความหมายนะคะ เช่น เล็กน้อย อ่า อันนี้ก็จะเสริมความหมายให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น นุ่มนิ่มนะคะ หรือเพื่ออธิบายความหมายของคำในภาษาถิ่นหรือภาษาต่างประเทศค่ะ เช่น พัดวี เสื่อศาสตร์เนี่ยเห็นไหม เสื่อศาสตร์เนี่ย คำว่าศาสตร์เนี่ยเป็นคำภาษาอีสานนะคะ เขาก็จะเรียกคำว่าเสื่อว่าศาสตร์กัน พูดผี ทรัพย์สิน แสวงหา เป็นต้นค่ะเมื่อเราพิจารณาความหมายของคำซ้อนนะคะ จะเห็นได้ว่าคำซ้อนเนี่ยบางคำมีความหมายแตกต่างไปจากคำเดิมเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น คำซ้อนที่มีความหมายชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นคำพ้องเสียงนะคะ มีเสียงพ้องกัน ซึ่งจะมีความหมายที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เช่น ค่าไทย ค่าทาส ค่าฟัน ราคาค่างวดค่ะ จะมีคำว่าค่า ค่า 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 เห็นไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการพ้องเสียงนะคะลูกนะคะ ออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าความหมายเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ สองค่ะ คำซ้อนที่มีความหมายเฉพาะเจาะจงแบบชัดเจนขึ้น เช่น อ่อนโยน อ่อนน้อม ขัดขวาง ขัดขืน ขัดข้อง สามค่ะ คำซ้อนแปลความหมายของคำในภาษาถิ่นหรือภาษาต่างประเทศ เช่น ทรัพย์สินนะคะ ทรัพย์สมบัติ ผู้ เอ่อ พูดผี โจรผู้ร้าย ศึกสงคราม เร่กลค่ะ ลักษณะของคำซ้อนนะคะ คำที่นำมาซ้อนกันเนี่ยจะมีความหมายประเภทใดประเภทหนึ่งเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น ความหมายเหมือนกัน นะคะ คำที่นำมาซ้อนกันนั้นเนี่ย ความหมายนะคะ ไปในทิศทางเดียวกัน ตัวอย่างเช่นคำว่าเร็วกับไว เห็นไหม มีคำว่าเร็วและไวเนี่ยความหมายคล้ายกันค่ะ เมื่อนำมาซ้อนกันนะคะ อันนี้เป็นแบบความหมายนะคะ ซ้อนเพื่อความหมายนะ ทรัพย์สิน ใหญ่โต สูญหาย ดูแล หยาบช้า นุ่มนิ่ม เลือกสรรนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าซ้อนเพื่อความหมายค่ะ มีความหมายเหมือนกัน ต่อไปค่ะ ซ้อนแบบความหมายเหมือนกันนะคะ นุ่มนิ่ม อันเนี้ยใจคอ เล็กน้อย ยักษ์มาร ไรนา ศีลธรรม แข้งขา ภาษีอากร หน้าตา เขตแดน ถ้วยโถโอชาม เย็บปักถักร้อยนะคะ อันนี้ที่ครูสาวยกมามันเป็นคำซ้อนแบบ ซ้อนเพื่อความหมายนะคะ หน้าหลังมีความหมายคล้ายๆกันค่ะ ต่อไปค่ะ ความหมายแบบตรงกันข้ามกันนะคะ หมายความว่าคำที่นำมาซ้อนกันนะคะ มีความหมายไปคนละแบบเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น ใกล้ไกลค่ะ สูงต่ำดำขาว ผิดถูก ตัดเป็นตัดตาย ชั่วดี ทีหน้าทีหลัง เหตุผล ตื้นลึกหนาบางนะคะ ก็เป็นคำตรงกันข้ามกันค่ะ ต่อไปค่ะ จำนวนคำในคำซ้อนนะคะ มันก็จะมีคำซ้อนสองคำนะคะ ก็คือประกอบไปด้วยคำสองคำ ตัวอย่างเช่น ช้างม้า บ้านเมือง คุกตาราง วัวบวกควาย กู้ยืม ภาษีอากร ปากคอ ฝนฟ้า ประเทศชาติค่ะ จำนวนคำนะคะ แบบสี่จังหวะหรือสี่คำนะคะ ก็คือประกอบไปด้วยสี่คำ แต่ว่าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เอ่อ ประกอบไปด้วยคำสี่คำอะค่ะ ซึ่งจะมีพยางค์มากกว่าหนึ่งพยางค์ ตัวอย่างเช่น ช้างม้าวัวควาย กุ้งหอยปูปลา หมูเห็ดเป็ดไก่ ตีรันฟันแทง เย็บปักถักร้อยนะคะ เสือสิงกระทิงแรด ถ้วยโถโอชามนะคะ ตื้นลึกหนาบาง ตับไตไส้พุง ในบรรดาที่ครูสาวยกมาในสี่คำอะค่ะ เด็กๆ ความหมายจริงๆแล้วนะคะ ความหมายมันก็อาจจะอยู่ในช่วงความสำคัญของความหมายจะอยู่ในช่วงหน้าหรือช่วงหลังเท่านั้นนะคะ อ่ะนี่ทุกโศกโรคภัยใส่ร้ายป้ายสี โบกพัดเอ่อโบกปัดพัดวี สอบสวนทวนความนะคะเด็กๆเคยได้ยินผู้ปกครองที่เราเวลาเขาใช้เราไหมไปกินคงกินข้าวอ่าแบบนั้นละค่ะเราก็เรียกว่าเป็นคำซ้อนเหมือนกันนะคะกินคงกินข้าวเอาหงอาหารกะละมุงกะละมังหัดเรียนอ่านหนังทรงหนังสือบ้างแบบนี้เลยค่ะอันนี้เป็นคำซ้อนแบบสี่จังหวะนะคะ ที่มาของคำซ้อนค่ะเด็กๆมาดูกันนะคะคำที่นำมาซ้อนกันอาจจะเป็นคำไทยแบบซ้อนกับคำไทยก็ได้หรือจะเป็นคำไทยซ้อนกับภาษาต่างประเทศก็ได้หรือภาษาต่างประเทศก็ซ้อนกันเองก็ได้นะตัวอย่างเช่นค่ะคำไทยซ้อนกับคำไทยนะคะถ้าเป็นลักษณะของคำไทยแท้เด็กๆคะมันจะตรงสะกดตรงตามตัวแบบมาตราเลยนะตัวอย่างเช่นกู้ยืมนะเดือดบวกร้อนเป็นเดือดร้อนปากคอเย็บปากบ้านเมืองฝนฟ้าอันนี้เป็นแบบไทย บวกกับไทย ต่อไปค่ะ เป็นแบบไทยบวกกับภาษาถิ่นบ้างนะคะเข็ดหลาบอ่าหลาบมันก็เป็นภาษาอีสานนะ แก่เฒ่าผู้เฒ่าอย่างเงี้ยพัดวี เก็บงาข่มเหงนะคะ เป็นภาษาเฉพาะกลุ่มเด้อ ต่อไปค่ะถ้าเป็นคำไทยซ้อนกับภาษาต่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นบาลีสันสกฤตนะคะข้าทาสศึกสงครามแก่นสารนะคะ โจรผู้ร้าย อามิสสินจ้างพูดผีนะคะ แล้วก็นะคะ มีคำไทยแบบผสมกับภาษาเขมรด้วยนะภาษาเขมรก็ค่อนข้างเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยเยอะนะคะในเรื่องของ เอ่อภาษาเขมรจะมาในรูปของแบบ กษัตริย์นะคะ การทำสงครามเงี้ยก็จะนำภาษาเขมรมาเยอะล้างผลาญเขียวขจีฝาผนังซื่อตรงนะคะหรือว่าจะเอาเป็นเขมรขึ้นหน้าก่อนก็ได้นะคะสวดทรงนะทรวงอกแสวงหาขจัดปัดเป่า ต่อไปค่ะเป็นแบบภาษาต่างประเทศคู่กับภาษาต่างประเทศได้เลยนะคะตัวอย่างเช่นยักษ์มารนะก็คือสันสกฤตบาลีซ้อนกันค่ะศีลธรรมประเทศชาตินะคะภาษีอากร นะคะแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ ตำแหน่งของคำที่บอกความหมายของคำซ้อนค่ะซึ่งเมื่อนำมารวมกันเป็นคำซ้อนแล้วเนี่ยอาจจะมีเพียงคำใดคำหนึ่งนะคะที่มีความหมายเท่านั้นแต่อีกความอีกคำหนึ่งอะค่ะเอามาประกบคู่เฉยๆอาจจะไม่ได้มีความหมายก็ได้นะคะ โดยความหมายจะอยู่ได้ทั้งข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ใจคอ อ่าดู ใจคอในประโยคใจคอเขาโหดเหี้ยมเหลือเกิน ในนี้ค่ะความหมายของมันนะคะอยู่ที่คำว่าใจก็คือจิตใจนั่นเองค่ะ เขตแดนรัฐบาลกำหนดนะคะ เขตแดนให้ผู้ลี้ภัยก็คือขอบเขตนั่นเองค่ะ หน้าตาเด็กคนนี้หน้าตาสวยนะคะ ความหมายมันอยู่ที่หน้าค่ะ ไม่ได้อยู่ที่ตานะ ประเทศชาติค่ะ ถ้าคนไม่พัฒนาประเทศชาติ จะเจริญได้อย่างไร ความหมายมันอยู่ที่คำว่าประเทศนั่นเองค่ะ อ่ะอย่างเช่นตัวอย่างต่อไปคำว่าแข้งขา อันนี้จะเป็นคำที่แบบว่าความหมายอยู่ที่ข้างหลังนะคะ เมื่อสักครู่นี้ความหมายอยู่ที่ข้างหน้านะ แข้งขานะคะ ความหมายอยู่ที่ขา บาดแผล ความหมายอยู่ที่แผลนะ น้ำหูน้ำตา ความหมายอยู่ที่น้ำตา เท็จจริง ความหมายก็อยู่ที่คำว่าจริง นั่นเองค่ะ อันนี้อยู่ในส่วนหลังนะนะคะเราอาจจะไปไวนิดนึงนะคะ เด็กๆ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะกลับมาทบทวนก็เข้าไปที่ช่อง YouTube เรียนภาษาไทยสไตล์ครูสาวได้เลยนะคะ ครูจะอัปโหลดคลิปวิดีโอนี้ให้นะคะ แล้วเด็กๆสามารถไปเรียนเพิ่มเติมย้อนหลังได้นะคะ ในเวลาที่เด็กๆสะดวกเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นการเรียนเรื่องสร้างคำอะไรก็ติดตามชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ